มาถ่ายพรีเวดดิ้งกันเหรอ
ค่ะก็ อนุรักษ์ความเป็นไทยนะคะ อยากให้ คนไทยแล้วก็พี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะ แต่งกายด้วยชุดไทยสบายสวยๆนะคะ แวะมาชมแล้วก็มาเที่ยวเมืองปราสาทของเรานะคะ มีสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นเมืองปราสาทของเรา ที่เรายังไม่ได้รู้ค่ะ ก็ อยากให้ รณรงค์แต่งชุดไทยนะคะ ขอโทษนะคะ ถ่ายได้ค่ะ ถ่ายเป็นรูปได้
ถ่ายเป็นวิดีโอได้ครับ แต่เอาไปบรรยายทีหลังเอาก็ได้ เอาไปพากเอา
อ๋อ คือหนูก็พากได้ปกติ
ไปพากย้อนหลัง
อ๋อได้
อืม
ได้ได้แล้วไปใส่เสียง เอาตรงนี้ พี่แก้ม
ดูไม่ออกเป็นฝาแฝดหรือเปล่า มาตุ้มมาโฮม
มาตั้งเพะตั้งเพะตั้งเพะ ยวนออกมาเพะ
นี่เด้ถ่ายกับหนุ่มก่อนคอยเห็นในเฟซหลายหลาย เออนี่มานี่เห็นในเฟซ คือยังลูก
อยู่ครับอยู่ตลอดครับ
นี่เห็นในเฟซตลอดเลยเด้นี่
สองสาม ครับ
โอ้ย เขาบอกว่าสายตาดุใช่ไหมเนี่ยสายตาดุ นี่ เออ
สายตาดู
แมนลงในเฟซ
เรียกไปไทยประเทศแมน
ลงในเฟซนี่ เห็นประจำอีกคนนึงอะนะ อีกคน
ของเพิ่นบอกมาถ่ายที่กัน
บอ เขาบริไทยชีวิตนี่
นะ ไม่ใช่เขาก็บอก
บอ ก็ถ่ายที่ละเขาก็ถ่าย
ของเราของเรา
ของเราเหรอ
อ่าครับ
บอบ่แม่นของเฮาโอ้ยเจ้านี่ก็ดี เบิ่งกระจาส่วน บ่แม่นของเฮา
ของเรา เออ
ไม่ใช่โอ้ยเจ้าเบิ่ง
ใช่ ใช่ คุยกันมาแล้วเมื่อกี้นี่
อ๋อ
อ่า
อ๋อชุด
เขาเป็นอินฟูนี่แหละ
อ๋ออ๋อเข้ามาถ่าย
อ่า อ่าใช่ครับ
อืมอืม คิดว่าเขาเอาชุดเรามาใส่เรามาถ่าย
ไม่ใช่ครับ คือเขาไม่ให้บรรยายในคลิป
อ๋อ
อย่างเงี้ยถ่ายได้ถ้าถ่ายอย่างเงี้ยถ่ายได้แต่เขาไม่ให้บรรยายเมื่อกี้ที่คนมารุมเยอะเพราะว่าเขาพูดเชิญชวนอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออ
เชิญชวนมาเที่ยวอะไรประมาณนี้ ทหารไทยเราเลยมาห้าม
นั่น นั่นทหารเข้าคนเดียวเนี่ยใช่ไหม
อ่าครับ
ใส่หมวกแก๊ป
ใช่ทหารเข้าเนี่ย
อ่า
ของเราใส่เบเล่ นั่นไงของเขา หมวกแก๊ปของเขา สีเขาสีจางของเราสีเข้ม
ของเขาจะลายใหญ่ ลายใหญ่ๆชุดทหารเขาจะลายใหญ่ๆดูสังเกตได้ง่ายไง
อ๋อ
อืม
อ่า
ดูแขนก็รู้
ถ้าชุดดำก็จะเป็นชุดรอดอ
อืม
ของเขานะถ้าเป็นพวกชุดดำจะเป็นรอดอ
อืม
เขาเข้ากับสีอ่อนสีอ่อนเนาะ
อุ้ย จะล้มอีกแล้ว จริงๆมันมีเรื่องหลอนๆเกิดขึ้นเยอะเดี๋ยวเล่าให้ทุกท่านได้ฟังทีหลัง ผมจะไปเล่าในไลฟ์สดนะถ่ายคลิปก็มันบรรยายไม่ได้นะครับผมมันเป็นพูดได้เป็นช่วงๆ เห็นไหมบอกเวลาแล้วบอกเวลาหมดเวลาอีกแล้ว อีก4 นาที เอาเดินถ่ายให้คุ้ม4 นาทีสุดท้าย
ไปว่าเขาเมียนเขาลงไปข้างล่าง
เดินหาคนไทย แก๊งแม่ๆเราเนี่ยโอ้โหโหดนะอยู่ตรงนี้เนี่ย ไม่กลัวอะไรนะเนี่ย สายลุยด้วยเนี่ย พร้อมจ้ว มีเวลาอีก4 นาที 4 นาทีมีเวลาให้กันบ้างไหมเธอโอ้ยตกหลุม โอ้สูงมากนะเนี่ย สูงมากนะครับบอกเลยนะตกลงไปนี่ พิการได้ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เจ้ามาเที่ยวกัน จอบ
อาจจะเดินลงไปนู่นเหรอ
จอบตลอดเลย
3 นาทีขอบคุณมาก
ครับเหลือเวลาอีก3 นาที
มาเร็ววิ่ง
มีเวลาอยู่
ฝั่งนี้ฝั่งเราไม่เป็นไร ยังไงเราก็อยู่ตรงนี้เราก็รอส่งแขกคนสุดท้าย
รอส่งแขกคนสุดท้าย
ใช่
เราเป็นคนที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเรารอส่งแขกก่อน
มีเกียรติมีศักดิ์ศรีหนูจุก
เรามีมารยาท
รู้สึกว่าจุกคำนี้เหลือเกินช่วงนี้
เที่ยวเราก็ต้องส่งเขา
คนเรามีเกียรติมีศักดิ์ศรีของเราไง
เราอย่าปล่อยเขาเดินไปคนเดียวมันไม่เหมาะสม
เราต้องมาส่งเขากลับบ้าน
ค่ะ ต้องให้รับ
เราสบายใจทางโดยสวัสดิภาพนะคะขอบคุณที่มาเที่ยวประเทศไทยเลย
เดินทางกลับบ้านสวัสดิภาพนะคะขอบคุณมากค่ะที่มาเที่ยวประเทศไทยค่ะ จัดเต็ม
เข้าอะไรหมดเวลาแล้วจะเข้ามา แล้วลงไปหมดแล้วบอก
กี่นาทีในกี่นาที
เดี๋ยวตอนหมดเวลาเขาก็มายืนรอกันตรงนี้
ครับเหลือเวลาอีก2 นาทีนะครับ
2 นาที
เหลือเวลาอีก2 นาทีนะครับจะปิดแล้วนะครับปลอดภัยด้วยครับ
ผมขอบคุณมากที่มาเยี่ยมเยียนครับผม
กลับแล้วเด้อลูกเด้อ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ดูแลจอด้วย
ครับแล้วเด้อลูกชายขอบคุณนะกลับแล้วลูกจอด้วยนะคะ
ครับขอบคุณมากที่มาเยี่ยมเรานะครับ
มา ครับกันเบิดแล้วบ่ขอบคุณมากมาก
อืม
แล้วมา ไปไหน
มีภาพไอ้นี่ใช่ปะเมื่อเช้ามีภาพเขมรใส่ชุดเขมรปะ
อะไร
เมื่อเช้า
หมายถึงว่าใส่ชุดอะไรนะ
ใส่ชุดสีเขียวอะครับ
อ๋อ
ผมขอด้วยได้ไหมเดี๋ยว
นี่ผมส่งให้
ไม่เป็นไรแต่ผมอยากจะขอพี่ ด้วยอ่ะ
อ๋อ